สุมาพรนะคะ ก็จะออกมาเป็น นี่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย การปอกส้มโอของสุมาพรนะคะ ก็จะออกมาเป็น จะเป็นแบบนี้เลยจ้า สุมาพรจะ ค่อยๆเอา นะคะ แต่ละกลีบของค่ะ อืม ก็จะออก สุมาพรต้องขออนุญาตใช้มีดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะ แต่สุมาพรชอบปอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ของ เป็นกลีบของเขาเลยนะคะ นะคะ จะไม่ค่อย นะคะ ก็นะคะมาปอกข้างใน มาดูซิว่าขาว ต้องขออนุญาตใช้มีดในการปอกนะคะ นี่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย การปอกส้มโอของสุมาพรนะคะ ก็จะออกมาเป็น นะคะ ก็นะคะมาปอกข้างใน มาดูซิว่าขาวมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะ ไม่ไม่ไม่ช้ำมาก เราเอามีด ทำตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เราก็มานะคะ แล้วแต่ เพื่อนๆนะคะ ปอกกันแบบไหนนะคะ แต่ว่าสุมาพรชอบปอกแบบนี้นะคะ ปอกส้มโอกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ส้มโอมา แต่สุมาพรเอา เปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะ นี่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย การปอกส้มโอของสุมาพรนะคะ ก็จะออกมาเป็น ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะไม่ไม่ไม่ช้ำมาก ต้องขออนุญาตใช้มีดในการปอกนะคะที่รับชมคลิปจ้า จะเป็นแบบนี้เลยจ้า สมพรจะ ค่อยๆเอา นะคะ แต่ละกิ่งของแต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ของดานี่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยการปอก ส้มโอของสมพรนะคะก็จะออกมาเป็น ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะไม่ไม่ไม่ช้ำมากแต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ของดา ปอกส้มโอกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้ส้มโอมาแต่สมพรเอา เปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะ เพื่อน เอาน้ำผึ้งจะหวานไหมนะคะเพื่อนๆ ก็นี่ ปอกส้มโอกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้ส้มโอมาแต่สมพรเอา เปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะจ้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะเพื่อน จ้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะ ก็จะออกแล้วแต่ เพื่อนๆนะคะปอกกันแบบไหนนะคะแต่ว่าสมพรชอบปอกแบบนี้นะคะ จ้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะแล้วแต่ เพื่อนๆนะคะปอกกันแบบไหนนะคะแต่ว่าสมพรชอบปอกแบบนี้นะคะ ปอกส้มโอกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้ส้มโอมาแต่สมพรเอา เปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะ วิธีการปอกก็แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะก็นะคะมาปอกข้างใน มาดูซิว่าขาวแต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ของอา ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สมพรต้องขออนุญาตใช้มีดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ค่อยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยจ้า สมพรจะ ค่อยๆเอา นะคะ แต่ละกิ่งของเขามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะไม่ไม่ไม่ช้ำมากจ้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะ สมพรต้องขออนุญาตใช้มีดนะคะเพื่อนๆ ผลไม้ตรงนี้จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถแช่ตู้เย็นไว้ ได้หลายวัน ก็จะออก วิธีการปอกก็แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องขออนุญาตใช้มีดในการปอกนะคะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแบบ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ช้ำมากนะคะไม่ไม่ไม่ช้ำมาก แล้วแต่ เพื่อนๆนะคะปอกกันแบบไหนนะคะแต่ว่าสมพรชอบปอกแบบนี้นะคะ ค่ะ อืม แต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ของดา วิธีการปอกก็แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ ผลไม้ตรงนี้จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถแช่ตู้เย็นไว้ ได้หลายวันแต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ของดา